สวัสดีครับพี่น้องประชาชนชาวไทยที่เคารพรัก ทุกท่านนะครับผมสุวัจน์ ลิปตพัลลภ ประธานที่ปรึกษาพรรคชาติพัฒนานะครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของพรรคชาติพัฒนา ในการรายงานการดำเนินการของพรรคชาติพัฒนา ประจำปี 2564 เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบโดยสังเขปนะครับ ขณะนี้พรรคชาติพัฒนา มีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยกันทั้งหมด 4 ท่านนะครับคือคุณเทวัญ ลิปตพัลลภหัวหน้าพรรค คุณวัชรพลโตมรศักดิ์ เลขาธิการพรรค คุณดลเหตกูล และคุณสมัครป้องวงนะครับพรรคชาติพัฒนามีสาขาพรรคทั้งหมด 4 แห่งนะครับก็คือที่ภาคกลางก็มีอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ภาคอีสานก็มีอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมา ภาคเหนือ ก็มีอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ และภาคใต้ก็มีอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ประจำปี 2564 นั้น เราก็ได้มีการประชุมสามัญของสาขาพรรคทั้ง 4 แห่งครบถ้วนไปแล้วนะครับ ก็ยังขาดอยู่หนึ่งเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการตามกฎหมายพรรคการเมือง ก็คือการประชุมสามัญพรรคชาติพัฒนาอย่างคุณเทวัญ ลิปตพัลลภในฐานะหัวหน้าพรรคชาติพัฒนา ก็ได้เข้าไปดำรงตำแหน่งเป็นรองประธานกรรมาธิการวิสามัญ พิจารณางบประมาณรายจ่ายประจำปี 2565 ซึ่งเป็นวงเงินถึง3ล้าน ล้านบาทนะครับซึ่งถือว่าเป็นเงินงบประมาณที่มีจำนวนมาก แล้วก็มีความสำคัญมากนะครับเพราะทุกท่านคงทราบกันดีว่าขณะนี้เราต้องเผชิญกับปัญหาโควิด แล้วก็ต้องเผชิญกับปัญหาเรื่องเศรษฐกิจฉะนั้นจะต้องมีเงินงบประมาณ เพื่อไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน แล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจฉะนั้นเงินงบประมาณกว่า3ล้านล้านบาทสำหรับปีงบประมาณ 2565 จึงถือว่ามีความสำคัญ ส่วน เลขาธิการพรรคชาติพัฒนานะครับก็คือคุณวัชรพลโตมรศักดิ์ ก็ได้ทำงานในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของจังหวัดนครราชสีมา ในการหยิบยกปัญหา เรื่องราวต่างๆที่เป็นความเดือดร้อนต่างๆของพี่น้องประชาชน อาทินะครับเช่นปัญหาเรื่องน้ำท่วมนะครับปัญหาเรื่องการขยาย เขตประปา ปัญหาเรื่องการจราจรติดขัดปัญหาเรื่องจะแก้ไข กันอย่างไรเมื่อมีการตัดทางรถไฟทางคู่ผ่านเข้าไปกลางเมืองนครราชสีมา นะครับหรือเหล่านี้ท่านสสวัชรพลก็ได้หยิบยกเสนอในที่ประชุมของสภาผู้แทนราษฎร เพื่อให้หน่วยงานต่างๆนำไปแก้ไขนะครับท่านหนึ่งก็คือคุณดลเหตกูล ก็ได้ทำหน้าที่ในระดับ อินเตอร์นะครับระดับสากล ก็คือเป็นสมาชิก รัฐสภาไทยประจำสหภาพรัฐสภาเอเชียนะครับก็ถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของพรรคชาติพัฒนานะครับที่ได้ทำงานร่วมกับสมาชิกรัฐสภาของประเทศอื่นๆด้วยนะครับส่วนท่านสสสมัครป้องวงก็ได้ทำงานอย่างเข้มแข็งในกรรมาธิการอุตสาหกรรมพี่น้องประชาชนครับในช่วงปี 2564 นั้น ถือว่า เป็นปีแห่งความยากลำบากของพี่น้องประชาชน เพราะเราประสบปัญหาเรื่องโควิด สืบเนื่องกันมานะครับตั้งแต่ต้นปี 2563 นะครับจนกระทั่งขณะนี้ก็ถือว่าปลายปี 2564 เกือบ2 ปีแล้วนะครับที่เราประสบปัญหาเรื่องนี้ พรรคชาติพัฒนาเนี่ยได้ให้ความ สำคัญนะครับในการที่จะเข้าไปช่วยเหลือพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะในภาคอีสานที่จังหวัดนครราชสีมานั้น พรรคชาติพัฒนาได้ เข้าไปร่วมมือกับภาคเอกชนนะครับแล้วก็ผู้นำท้องถิ่น นะครับนักวิชาการอาจารย์มหาวิทยาลัยต่างๆในการจัดตั้งศูนย์คนโคราชรักจริง ไม่ทิ้งกันแล้วศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันนั้นก็ได้ลงไปทำงานอย่างจริงจังอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่วันแรกที่เกิดโควิดเมื่อประมาณเดือนกุมภาพันธ์เดือนมีนาคม 2563 ตอนนั้นตอนที่เกิดโควิดก็ไม่มีหน้ากากที่จะใส่กัน ไม่มีเจลที่จะล้างมือทำความสะอาด ไม่มีน้ำยาที่จะไปฆ่าเชื้อโรคต่างๆ ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันได้ระดมนะครับ ผู้ที่จะเป็นอาสาสมัครจากแม่บ้านทั้งหลาย ในจังหวัดนครราชสีมา มาร่วมกันจัดทำหน้ากากผ้าอนามัย แล้วก็ร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับในการทำแอลกอฮอล์เจลแอลกอฮอล์สเปรย์ ในการสำหรับล้างมือทำความสะอาดต่างๆแล้วก็ยังได้มีการจัดทำสเปรย์และก็หน่วยอาสาสมัครนะครับในการไปฉีดน้ำยา ฆ่าเชื้อโรคไวรัสตามชุมชน ตามบ้านเรือนต่างๆแล้วเราก็ยังได้รับความร่วมมือจาก ครัวหลวงพ่อนะครับหมายถึงครัวของหลวงพ่อคูณที่วัดบ้านไร่ที่มาร่วมกันจัดทำอาหารเพื่อไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ที่ประสบความยากลำบาก แล้วนอกจากนั้นเราก็ยังมีการจัดทำเป็นฟู้ดทรัคเป็นรถที่จะนำอาหารไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชน ตามบ้านเรือน และก็ตามชุมชนต่างๆก็ได้ใช้ศูนย์คนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกัน เป็นศูนย์ในการช่วยประสานงานในการลงทะเบียนหรือว่าในการให้ความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการฉีดวัคซีนถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์เพื่อให้ทุกคนเข้ามาร่วมกันฉีดวัคซีนให้ได้ มากที่สุด นอกจากนั้นแล้วในช่วงที่วัคซีนยังต้องรอกันนะครับเราก็ได้มีการพูดกันถึงสมุนไพรทางเลือกที่จะมาช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ซึ่งประเทศของเรานั้นก็มีสมุนไพรอยู่หลายชนิดและโดยเฉพาะฟ้าทลายโจรนั้นก็ได้มีการพิสูจน์กันทางการแพทย์ในระดับหนึ่งนะครับว่าสามารถที่จะเป็นสมุนไพรไปช่วยระงับยับยั้งการเติบโตของไวรัสนะครับได้ฉะนั้นเนี่ยพรรคชาติพัฒนาก็เห็นว่าสมุนไพรไทยนั้นก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งเราก็ได้มีการจัดหา สมุนไพรนะครับฟ้าทลายโจร มอบหมายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับจำนวนหลายหมื่นต้นสิ่งที่พรรคชาติพัฒนาได้ดำเนินการมาตลอดในเรื่องโควิดก็คือการไปช่วยเหลือการไปให้กำลังใจการไปอยู่ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนให้พวกเราจับมือกันไว้นะครับเวลามีวิกฤตเข้ามาคนโคราชรักจริงไม่ทิ้งกันจริงๆนะครับแต่ว่านอกจากเรื่องโควิดแล้วเนี่ย ก็ยังเป็นเรื่องที่น่าเห็นใจพี่น้องประชาชนมากครับเราก็เกิดปัญหาเรื่องพายุดีเปรสชันหลายลูกที่เข้ามาที่ประเทศไทย แล้วก็ที่จังหวัดนครราชสีมาก็ได้รับผลกระทบมากนะครับโดยเฉพาะน้ำจากลำน้ำลำตะคอง ที่มาจากเขาใหญ่นะครับแล้วก็ไหลผ่านอำเภอเมือง นะครับไหลผ่านอำเภอสูงเนินอำเภอสีคิ้วหลายๆอำเภอนะครับพอน้ำลำน้ำลำตะคองนั้นก็จะท่วมบริเวณสองฝั่งของลำน้ำลำตะคองทำให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนกันมากและที่น่าเป็นห่วงก็คือ ปูชนียสถานโบราณสถานต่างๆสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆในจังหวัดนครราชสีมาก็พลอยได้รับผลกระทบไปด้วย นะครับอาทิเช่นที่วัดธรรมจักรเสมาราม นะครับที่เป็นที่ตั้งของพระนอนที่ทำด้วยหินทรายแดงอายุกว่า 1,300 ปีที่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์น้ำท่วมเกือบครึ่งหนึ่งขององค์พระ หรือแม้กระทั่งที่อำเภอเมือง ที่วัดศาลาลอย ที่เป็นวัดที่คุณย่าโม ได้สร้างไว้ตามประวัติศาสตร์และก็เป็นที่บรรจุอัฐิ ของคุณย่าโมไว้ในสถูปเจดีย์น้ำก็ท่วมไปถึงบริเวณสถูปเจดีย์นะครับซึ่งพรรคชาติพัฒนาก็ได้ร่วมมือนะครับกับหน่วยงานป้องกันภัยทางทหาร ผู้นำท้องถิ่นนะครับในการจัดหาทรายทำถุงทรายทำเขื่อนร่วมกับพี่น้องประชาชนแล้วก็สูบน้ำออกจากบริเวณต่างๆกับด้วยความร่วมมือกันและเราก็ยังได้ทำถุงยังชีพไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องประชาชนนะครับตามบ้านเรือนต่างๆต้องนั่งเรือกันไปเลยนะครับในการแจกจ่ายไปตามหมู่บ้านต่างๆบางแห่งน้ำก็ท่วมเข้าไปถึงครึ่งบ้านนะครับก็ถือว่าเดือดร้อนกันมากก็คือสถานการณ์หลังโควิดก็คือเรื่องเศรษฐกิจว่าทำยังไงที่เราจะ กอบกู้เศรษฐกิจของเราให้กลับมาเหมือนเดิมตอนนี้เราก็เริ่มเปิดประเทศกันแล้ว สถานการณ์เศรษฐกิจต่างๆก็น่าที่จะดีขึ้นนักท่องเที่ยวก็จะเริ่มกลับมา ซึ่งส่วนนี้พรรคชาติพัฒนาถือว่าเป็นภารกิจที่สำคัญในฐานะที่เป็นพรรคการเมืองที่จะต้องเข้าไปสนับสนุนแก้ไขช่วยกันให้ความคิดเห็นมีความร่วมไม้ร่วมมือผนึกกำลังกันนะครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาของประเทศให้รุ่ล่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าไปแก้ไข ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในชนบทและในระดับรากหญ้าผมก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พี่น้องประชาชนชาวไทยทุกท่าน ที่ให้ได้การสนับสนุน การทำงานของ พรรคชาติพัฒนาด้วยดีตลอดมาเรามุ่งมั่นนะครับที่จะทำงานกันนะครับเพื่อความสำเร็จของประเทศชาติเพื่อความอยู่ดีกินดีของพี่น้องประชาชนชาวไทยตลอดไปขอบคุณครับสวัสดีครับ